มาโอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมไฮโซซ้อกกาวนะครับ กับการกดงานนะครับ ID เดิมนะครับว่าใกล้จะคอนแล้ว แล้วก็ มาดูกันเลยว่า แนวทางการเล่นนี่สำหรับมือใหม่นะครับ ที่กดเข้ามาดูคลิปนี้หรือว่าคนที่อยากเล่น Nakroth เป็นนะครับ ในระดับหนึ่งก็คือเล่นยังไงนะครับ ก็คือวิธี27ถึง20หรือ28เนี่ยให้เราโดด skill 2นะครับ แล้วก็ ตีเวลา creep มันขึ้นจากหลุมนะครับ มันจะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ พอเราได้แบบนี้ก็ ถ้าจริงๆเราสามารถเวทได้นะแรงนี้แต่ผมไม่อยากเวทนะอยากอยู่แบบว่าสันติสุขอ่ะ อันนี้ต้องรีบฟาร์มให้มันจบนะครับ อันนี้จะแท็กกลางหรือไม่แท็กก็ได้นะครับ มันแล้วแต่คนเนาะ สำหรับผมเนี่ยก็มีแท็กบ้างไม่แท็กบ้างนะครับ ถ้าอยาก gank เร็วก็ อุ้ยอะไรมาเล่นกันแล้ว ถ้าอยาก gank เร็วก็ไม่ต้องแท็กครับ ใช่ไม่ต้องแท็ก ก็แบบฟาร์ม6หลุมไปเลยอ่ะไม่ต้องมาแวะกลาง มันก็จะ จบเร็วกว่านะครับ ก็แล้วแต่เกมเนาะถ้าเราจะเล่น แต่ว่า สำหรับผมแรงนี้ผมจะเน้นให้มันเกิดเร็วที่สุดอ่ะ ก็คือปั๊มตังอ่ะบูตตังอ่ะครับ ใช่ มาตอนนี้เราจบแล้วนะครับ ก็อุ๊ยโดนป่วนโดนป่วน ไม่เป็นไรเราไม่ต้องกลัวนะ ไปเราเดินหาคลิปอย่างเดียวนะครับ วิธีเล่น Nakroth ให้รวยเนี่ยก็คือ เจออะไรแบบว่าเป็นปูเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าเราฟาร์มได้เราเอาไปเถอะครับ เนี่ยอย่างนกเนี้ยครับ แต่ว่าตรงนี้ เหมือนจะมีไฟหรือเปล่านะครับ เหมือนจะมีไฟหรือเปล่าแล้วตีธรรมดาไป ulti เลย จบไปตัวหนึ่ง อย่านะอย่ายิงนะ อันนี้น่าจะพอเจอคนเล่นเป็นบ้างแล้วนะ ก็ เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ย20 ดาวนะ ID ที่เอามากดด้วยแต่ผม rank com นะครับ ไม่มีวะกูว่าแล้วไง จริงๆถ้าเป็นแบบนี้ไม่ควรที่จะเปิดนะครับ ถ้าเราไม่มีผนิตเนาะมันเสี่ยงที่จะโดนลัดมากนะครับ ไป อันนี้เราก็ retiming ครับ ผมจะไม่ใช้พันนิตนะ เพราะว่าผมจะตี dark นะครับ ใช่ อู้แต่ว่าข้างบนน่ากินมากเลยวะ เราไปบนครับ เพื่อนไม่อยู่เรารับแทนเพื่อนครับ อุ้ยมันเห็นแวบๆมันเห็นแวบๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วตายปะเนี่ย ก็คือจังหวะเมื่อกี้เป็นจังหวะที่ผมพลาดเองนะครับ ก็คือ เราโดนแบบเซอร์ไพรส์อ่ะ ซึ่งตัวแบบยีน่าแบบเนี้ยคือมันเป็นตัวที่เซอร์ไพรส์แล้วโอกาสรอดค่อนข้างแบบน้อยครับ สำหรับ Nakroth นะที่เจอ อันนี้เรา gank นะครับ แข็งใจไว้เพื่อน ไม่ทัน ไม่เป็นไร โอเค ก็จะ4 นาทีแล้วนะครับ เราน่าจะได้บนหรือเปล่านะ ไม่ได้เอรันดอร์มา เราน่าจะต้องรับอีก wave หนึ่งนะครับ ใช่ เราต้องรับอีก wave หนึ่ง ไม่งั้นมัน4 นาทีเอรันดอร์น่าจะตุ๋ยบ้านเราแตกนะครับ นี่ไง เอาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เนี่ยเป็นไง แข็งหลบไง ไม่มาเหรอ ไม่มาเหรอ จะเหลี่ยมเหรอ ไปครับ อันนี้เราใช้รุ่นเลือด16เราก็ ตี creep ฟาร์มไปนะครับ เดี๋ยวเลือดเราก็เต็มเองนะ อุ้ยอะไรอะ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  อะไรเนี่ย นี่ไง นี่ไงห้าวอะไรเนี่ย ไป ตอนนี้เราก็ดูดเลือด creep ฟาร์มวน timing กันไปก่อนนะครับ อ้าว แล้วตรงข้างล่างเหมือนจะมี fight นะโรเลออนโดนปิดนะครับ มีไฟแล้วเนี่ย มีไฟแล้วโดดโดดโดดไปทำไมเนี่ย นี่ไงโยกโยก อุ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อุ้ยไม่ต้องเลยเหรอ ไม่ต้องถึงขั้นเลยเหรอ อ๋อ มันกลับเอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ตายซะ ตายซะ นึกว่ามันหายไปไหน มันกลับเงา อู้ อันตราย อันตราย ไปครับ เราก็รีเลือดโดยการฟาร์มนะครับ ไป เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย เลือดยังไม่ทันเต็มมัน fight กันอีกแล้วเหรอวิอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห จับปลาสองมืออีกแล้ว อยากได้ mage ว่ะ อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน อู้แลกกันไปครับ อุ้ยอะไรอ่ะ เหมือนมีตัวห้าวนะ เหมือนมีตัวห้าวนะ อู้มันได้บูด้วยเย็ดเค กดผนิตไม่ทัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปล่าคืนครับ มันเยอะจังอะ ทำกลางครับแบบนี้ รอดาบคีก่อน แต่ทำไมเกมเรามันเหมือนเสียๆเลยวะตอนเนี้ย นี่ไง มีบูก็เอาคืนครับ มีบูก็เอาคืนครับ ไหวปะนะไฮยาเตะ ไม่ไหวนะ โดนยีหน้าไป อันนี้เราต้องตุ๋ยบ้านเขาคืนนะ โอ้โห คีไม่ออกมาอีก เฮ้ยได้โอ้โห ไปตีแล้วครับ แต่เอาจริงจังหวะเมื่อกี้ผมน่าจะตีป้อมกลางนะครับ มันตีแตกได้นะเมื่อกี้ ใช่ ผมตัดสินใจช้าไปนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ มา มีใครมาไหม มีเอลสู ไม่มีอันติว่ะ ตอดแล้วกัน อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 อุ้ยอะไรเนี่ย ไม่ทันมันโดดก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นร้อยเลย เป็นร้อยเลย มีเลือดให้ด้วย ไปครับเรา อุ้ยอะไรอะอะไรอะข้างบนอะอะไรอะ ดักเงานะ ไม่มา บูขึ้นครับ ดาบคีเราจะมานะอีก100 กว่าบาท อุ้ยอะไรข้างล่างอ่ะ2 ตัวเลยเหรอ เย็นในหนุ่ม ดาบคีมาแล้วนะอุ้ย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  เล่นกันแบบนี้เลยเหรอ มันก็เจอคนแบบพอเป็นงานหน่อยนะเพราะว่า คือผมเป็น แรงคอมคนเดียวนะที่กดมาตอนนี้เพื่อนผมก็ ประมาณ20 กว่าดาวนะ ก็จะแบบว่า เจอคนเป็นแล้วพอแบบว่าเป็นนิดนึงแล้ว ผมพูดแบบแอคเกินไปป่าวะ คือเขาก็เล่นเป็นแล้วอ่ะเขาก็เดินเป็นแบบว่า เป็นงานอ่ะ ไม่เหมือนแบบ อุ้ยอะไรอะอะไรอะ เอาหมดครับเอาหมดครับ ตรงกลางไฟกันนะ เหมือนจะดูเชิงกันมากกว่าว่ะ แต่ผมไม่ดูเชิงไง ผมดักไง เห็นไหมเนี่ยรู้อีนะ เนี่ยมันก็จะ แบบว่าถ้าคอมมานเดอร์หรือว่า โอ้ไม่ อุ้ยอะไรอะอะไรอะ กูไม่ทัน skill อะไรเนี่ย อุ้ยอย่าเว้ยอย่าเว้ย dash ไปก่อน คือมันแบบ ผมจะพูดว่าไงอะคือ อย่าง Diamond มันก็จะไม่เดินมันก็จะเดินเมาๆหน่อยแบบไม่ค่อยเช็คพุ่มกันนะครับอันนี้ผมไม่ได้อันนี้เท่าไหร่นะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงวะอุ้ยเปิดสวยจัด เปิดสวยจัดก็ซัดดิครับเปิดสวยจัดก็ซัดดิครับ
ศัตรูเรียก
ถ้ามีโบเคนน่าล่วงนะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไม่กงไม่กลับไม่กงไม่กลับจะดูดเลือด ว่าส่วนมากที่ผมกด มานะ rank Diamond กับ Commander เนี่ยคือเขาไม่ค่อยเช็คพุ่มกันนะครับ นั่นแหละ สิ่งที่ผมจะพูด แต่ว่าตอนนี้ทำไมบนเรายังไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ยครับเล่น Nakroth เราก็ split ให้เพื่อนนะแบบว่า หาพื้นที่ให้เพื่อนเล่นอู้อะไรอะอะไรอะ สวน เจ็ดเชี่ยมันจุกอุ้ยโดนปิดชิบหายแล้ว โหรอดยากว่ะ รอดยากว่ะ และใหม่ตอนนี้ดูทรงเกมเหมือนแบบมันเสียเลยวะ อะไรวะเนี่ยอุ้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 ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วรอดไหมเนี่ยโอ้ยังรอดอยู่ มันไม่ใช่ว่ะกลิ่นตุตุเริ่มมาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกลิ่นตุตุเริ่มมาแล้วตอนเนี้ย เหมือนมีโอกาสแพ้สูงมากเลย ไปเราทำเลน แล้วก็อีกอย่างนะครับ เล่น Nakroth เนี่ยหรือว่าเล่นตัวอะไรก็ช่างนะครับพยายามทำ wave ให้บ่อยบ่อยๆนะครับเพราะว่า นอกจากจะทำให้เรารวยแล้วมันจะแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะคือการทำ wave เนี่ยถ้า wave มันชนสูงใช่ไหมแล้วสมมติว่าเราไป fight แพ้อะไรอย่างงี้นะครับก็ มันจะทำให้เขาจบบ้านเราไม่ได้นะเพราะว่าเขาไม่มี wave เล่นนะ นั่นแหละ ก็นั่นก็เป็นอะไรเนี่ยก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมต้องพยายามทำ wave เรื่อยๆนะ แรงจัดแรงจัดแรงจัด แล้วก็อีกอย่างนะครับถ้าเราทำ wave ทิ้งไว้แล้วเขาไม่มาเคลียร์เนี่ย แล้วเรา fight ชนะ เราก็จะมี wave end บ้านนะครับ อุ้ยโดนดักอะไรเนี่ย คือมัวแต่พูดไง คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมพากเอาทีหลังนะครับ มันก็จะดูแบบ smooth หน่อยนะคลิปนี้เพราะว่ามันเปิดไมค์แล้วมันไม่ได้ยินเสียงผม call กับเพื่อนนะ เนี่ยครับอย่างเงี้ยเราก็หลับไปอีกหนึ่งครับหลับไปอีกหนึ่ง ถ้าสังเกตจากเกมนี้จะสังเกตได้เลยว่า wave เราต่ำมากครับคือถ้าเรา fight แพ้เนี่ยเขา end บ้านเราได้ง่ายๆนะเพราะว่า wave เขาชนค่อนข้างสูงนะครับ เราก็พยายามทำ wave ส่วนครับ คือถึงแบบเรา fight ชนะเขาแต่ว่าเราไม่มี wave ขึ้นบ้านเราก็จบบ้านเขาไม่ได้นะ โอเคได้กลาง มีบูไหมมีบูไหมอยากได้บูอ่ะ โอเค โอ้โห ไม่อยากพิมพ์ว่ะ มันอากูโมด ถ้าใครชอบคลิปแบบว่าการทรงการสอนให้เล่นอุ้ยดึงโดนอุ้ยแต่เล่นไม่ได้ ให้แบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นแนวทางแล้วกันสำหรับแต่ละตัวก็สามารถเม้นได้นะถ้าดูถึงตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นตัวที่ผมแบบเล่นช่ำหรือเล่นบ่อยก็จะมา ทำคลิปนะครับ แต่ถ้ายังเป็นแบบพวกฟอเรนแบบนี้ก็อย่าหวังผมนะครับว่าผมจะเล่นเก่งนะ ผมรู้แค่ mechanic ครับแต่ไม่สามารถแบบว่ามาสอนเป็นการเดินเกมได้ดีกว่าก็ ดูแบบสนุกขำๆไปนะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไปทำ wave ก่อนครับ15 นาทีแล้ว
กำลังไป โจมตี Dark
อุ้ยอะไรอะอะไรอะเอลซูอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ตายซะ ตายซะอุ้ยดูเลือดสวนดูเลือดสวนหนอดูเลือดสวนหนอ เอ้ย dark ดิ dark ดิ dark ดิอะไรเนี่ยไปไหนเนี่ย dark ดิ ไวเลยไวเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นยีน่าเล่นไหม เนี่ยครับอันนี้คือเป็นการเล่นที่ดีนะคือตัด wave จริงอันนี้ทำดีจริงคือยีน่าเขาตัด wave นะ คือแบบว่าถ้าเขาตัด wave ไปแล้วอะ เราก็ขึ้นบ้านเขาไม่ได้เพราะไม่มี wave นะ อันนี้เขาเล่นดีนะยีน่า ช็อตเมื่อกี้ โอเค เงินพอแล้ว พอสับเขียวแล้ว อุ๊ยเมจเห็นปะเนี่ย มันเห็น ว่าแล้วไง เห็นว่าเดินแปลกๆ ไป อุ๊ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์นะครับเนี่ยคุณมาเดินอะไรเนี่ย โอ้ไม่ทัน บ้านเลยบ้านเลยให้ไวเลยบ้านโอเค อุ้ยเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปนู่นแล้ว ไม่ขี้เลยโอเคอันนี้น่าจะเอ็นแล้วครับ เพราะว่าอุ๊ยดึงโดนเขาไม่น่าจะกันอู้หูอู้หูเสียเกิดไม่เป็นไรมันเอ็นแล้วแหละ มัน เอ็นแล้วแหละอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะ โอเคก็ สำหรับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะ ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับก็ถ้าอยากดูตัวอะไรที่แบบว่าเป็นแนวทาง แบบว่าแนวทางหรือว่าสอนก็บอกผมได้นะแบบ คอมเมนต์ได้นะครับก็ จะมาทำให้นะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ